สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่ช่องต้าวเบิร์ดครับ ตอนนี้เขามาลั่น เพื่อนพามาเลยครับ
โอ้โห
เพื่อนเพื่อนพามา ร้านซอยจุ ชื่อร้านว่างไหนก็ครับ ชื่อร้านว่างไหนก็ครับ
ร้านลาบอยู่เจริญ
ร้านลาบอยู่เจริญ
ยโสธรบายพี่เทิด
ยโสธรโอ้เป็นคนยโสป่ะครับ
แมนจ้า
โอ้ โอ้ผมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
แมนบอเย้แหลมมากินอยู่นี่ล่ะ
แมน ยายแหลมก็อยู่นั่นครับอยู่วัดบึงทองหลางนั่นแหละ
เย้แหลมแล้วมากินอยู่นี่หมู่บ้านก็มื่อนี่แล้วก็มา
แม่นบ่ เมื่อวานมื้อนี้ก็มา
แมน
โอ้ผมเป็นนักดนตรีครับผมหิวผมก็เลยให้หมูพามาหมู
เย้แหลมเย้แหลมแล้วบอกว่าเขาสิมาอีกอยู่แล้วว่ะ
หมูอยู่นี่ โอ้ นั่นแหละคนจะสูง
อืม
โอ้ผมคนพนมไพรนะผมก็ได้
พนมไพร
พนมไพร
พ่อเขาอยู่พนมไพรคือกัน
เออ
มันจะโส
คนยโส
อาย เย้แหลมเรามาแล้วสองมือแล้ว
แล้วมากับไผครับ
เจ้าใครอะบูจัก ไอ้ โตดำดำเงี้ยคือกันล่ะ
โอ้พี่ช่างไอ้ช่างคนเลี้ยงช้างแต่นั้น พี่โทนคนเลี้ยงช้าง
ข่อยบูจักเพิ่น
ครับทีมงานสาวน้อยนั่นแหละ
คนเลี้ยงช้างทำไมพูดเหมือนคนสุรินทร์เลย น่ะ
แล้วเราเป็นคนสุรินทร์นะครับ
นี่เนี่ยกันนี่กับสุรินทร์
ครับแล้วแล้วแล้วเป็นคนสุรินทร์แล้วเป็นนักร้อง
นั่นบอกแล้ว
แล้วเป็นนักร้องตลก
ไอ้เมียเราว่าเอ้าคือจังคนเสียงคือจังทั้งบาทแท้เราว่ะ
แม่นแม่นครับแล้วเป็นคนสุรินทร์
เรามากินลูกเพียก็ก้อยได้ได้แหลม
โอ้บอสโจกับมานี่
ไม่บ่จูบ่เห็นบ่เห็น้
โอ
แต่ยายแหลมก็
ก็เลยเงี้ยแหลมมาอยู่
แหลมมาสองมือแล้วว่านมือนี่ก็มา
อืม
มีแล้วฟังเพียกันบ้าน เออแล้วโอเพียหอมเย่พอ
อืม แต่ว่าพากันพักแรมอยู่สามสี่มื้อแล้วบ่ทันไปไสอยู่ เพอมื้ออื่นมีงานเล่นอยู่หมอชิดสอง
อ๋อก็เลยบอกนี่เลย
ก็เลยพักอยู่นี่เลยขออนุญาตเพิ่นพักอยู่นี่
อ๋อ
ขออนุญาตเจ้าอาวาสวัดเพิ่น
ดีตัวฉันอยู่แถวๆนี้ข่อยว่าอยู่มีงานแถวๆนี้แท้
ครับพอแต่เล่นแล้วก็พักอยู่นี่เลยครับ
ๆพอได้ไปเบิ่งถ้าจะขาย
โอ้ร้านขายดีขนาด
ก็ได้ขายอยู่อ้ายเอ้ย
ครับ โอ้ยอย่าว่าไอ้ผมหันก็เช้ากว่าเนี่ย <laughs> โอ้มื้อนี้บ่ครับ มื้ออื่นโอ้สงสัยเรามากับเสียบี้ เสียบี้ก็ไปช่างก็นั่นแหละ หน้าร้านครับ โพสต์ลงเฟซอยู่มื้อนี้ว่าอยากกินก้อย อยากกินซอยจุ พอดีเพื่อนพามาเพื่อนอยู่นี่แถวนี้ พาขี่มอไซค์มาสองคนรับน้ำหนักได้เสยครับ รับได้คือเก่ายางบ่แตก รับน้ำหนักได้คือเก่า ห่วย ยุงเห็นหัวบ่คือคันแต่บัดนี้ นี่พี่น้อง บรรยากาศภายในร้าน ภายในร้านครับ ให้เห็นคนหลายบ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยว สิผิดกฎหมาย ร้านลาบอยู่เจริญนะครับ
จ้า
ฝากติดตามช่องต้าวเบิร์ดด้วยนะครับนักดนตรีสาวน้อย
จ้า
ลำเพลิน Official คันจะเห็นร้านเจ้าของออก YouTube มา ผมถ่าย YouTube ด้วยเนี่ย ผมเอาลง YouTube ครับ โปรโมทโปรโมทร้านให้ด้วยเนี่ย
แม่นมาโอ้ย
ต้าวเบิร์ดนักดนตรีสาวน้อยครับพิมพ์พิมพ์เดี๋ยวนี้ก็เห็นเลยครับ พิมพ์เขาหาเดี๋ยวนี้เลย ฝากติดตาม ฝากติดตามน้องแน่ครับ
มาแล้วนะพอดีพอดีเลย
นี่
เอาของร้านมาแล้ว
<laughs> โปรโมทร้านให้เพื่อนพร้อมครับ <laughs> โอ้ ร้านลาบอยู่เจริญพี่น้อง จะไปตัดออกเอา
ใช่
อืม
พอเป็นยังกำลังจะบอก
ตอบไปแล้วถ่ายไม่แล้ว นี่ก็จะเป็น เขาก็อยู่ในซอยนี่ ผมบ่ฮู้ว่าซอยหยังพี่น้อง แต่ว่าเราก็มาซื้อ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้าน โอ้ยกล้องข่อยมันก็ได้อยู่นี่ยามมื้อคืนเนี่ย แต่ว่าบ่ได้ถืออั่น บ่ได้ถือขาตั้งกล้องมานำเอามือถือเอาตอนนี้พี่น้อง มือถือเอา มากับเพื่อน ขายตำบักหุ่งขายทุกอย่างครับ อันใช่แล้วผมขอเบิ่งอันถุงซอยจุเนี่ยได้หลายส่ำใด เฮ็ดเฮ็ดไปครับ เอาอีกเอาอีกครับนี่ เอาอีกร้อยหนึ่งครับนี่ซอยจุเนี่ย พี่น้อง ได้หลายๆครับ ดูความหิวมื้อนี้พี่น้อง หิวแห้งครับหิวตะเวนแล้วหิวแต่หมู่บ้านแล้ว หิวแต่หมู่บ้านแล้วคิดเงินหน่อยเลยนะครับ อันนี้เป็นสองร้อยอันนี้ หิวซอยจุครับ มากรุงเขามากรุงเทพ ได้ประมาณ เขามาเล่นดนตรีได้ประมาณ ตั้งมือเหรอ สิบกว่ามือเหรอ เพราะท่านได้กินซอยจุอยู่ มื้อนี้ก็เลยสนองความต้องการของเจ้าของครับ ครับ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็กินแซ่บๆแหน่ ปกติอยู่อีสานเฮากินเกือบคุมื้อเนาะ
แม่นบ่
ครับ ถ่ายเห็นเท่านี้ล่ะ ถ่ายทั้งในร้านทั้งบ่ได้เพราะว่า เดี๋ยวมันสินั่นติดลิขสิทธิ์ ผมบ่ฮู้ว่าตอนนี้มันสิติดเพลงบ่จั่งเดะ ย้านมันมีลิขสิทธิ์ในเพลงพร้อม พี่น้องฝากงานมื้ออื่นเฮาเล่นอยู่หมอชิตสอง หมอชิตสอง วันที่เก้า หมอชิตสอง วันที่สิบ ใช่ล่ะ บางบัวทองครับ วันที่สิบอยู่บางบัวทอง นนทบุรี สิบเอ็ดอยู่รามคำแหงครับหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็สิบสองอยู่ตลาดหนองแค สระบุรี สิบสี่เขาก็กลับอีสานเล่นสิบสองแล้วแล้วเขาก็กลับสิบสามสิบสี่ไปพ้อกันอยู่อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี สิบหก สิบหกไปพ้อกันอยู่โรงเหล้า โรงเหล้าตะวันแดงขอนแก่นครับทีมงานเอ่อมินิคอนเสิร์ตจบแบบเท่ๆทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นุ่มโจยมนินทร์เฮา เนี่ย โอ้ยผมอยากจะมันติดอันลิขสิทธิ์เพลงเลยเดี๋ยวนี้ผมบ่ฮู้ว่ามันสิได้ยินเพลงบ่ ตอนนี้ พี่น้อง นี่นะครับเอาเบิ่งใหม่ เก้า หมอชิตสองครับ สิบบางบัวทองพี่น้อง สิบเอ็ดรามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบสองตลาดหนองแคสระบุรี สิบสี่อยู่บุญบั้งไฟอยู่อำเภอเพ็ญครับเทศบาล เทศบาลเพ็ญ อำเภอเพ็ญล่ะ แม่นบ่แม่นผมเว้าถูกบ่เทศบาลเพ็ญกับอำเภอเพ็ญก็อันเดียวกันตัวเนาะแม่นบ่ อันเดียวกันแล้วครับ ขณะนี้เวลา พี่น้องเบิ่ง โอ้ยเนาะ มันเห็นหน้าผมมันก็เลยปลดล็อกนะครับ ขณะนี้เวลา เที่ยงคืนครึ่ง เที่ยงคืนสามสิบ เที่ยงคืนสามสิบเอ็ด มาซื้อลาบซื้อก้อย โอเคพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนบัดนี้ แต่ว่าสิถือโทรศัพท์เข้าไปบ่ได้เพราะว่าผมย้านติดลิขสิทธิ์แล้วก็มันมีเขาเจ้าก็ขายยามมื้อคืนเนาะคือว่าขายของ แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง เนี่ยไปแล้วพี่น้อง กลับห้องบัดนี้ ไปซื้อไปกินอยู่ห้องหมดแล้วครับ ไปกินอยู่ห้องหมดแล้ว ทางเมือ วัดเอาโอเคครับ คลิปนี้เขาก็ที่จบไปซ้ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับ